เหมือนขูดทองเลยอะ <laughs> อะไรนะแผ่นขูดทอง
สี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม Honda ของเรา กลับคืนสู่ช่องแล้วนะฮะ แต่จะกลายเป็น คันเล็กหน่อยนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชม เราไปหาซื้อ ท่อ ท่อมือสอง มาเปลี่ยนเพราะว่า รถที่เราได้มาเป็นรถสปอร์ต นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเสียง นั่งไม่ได้เลย <laughs> ดังมาก เรามาเปลี่ยนกันนะคุณผู้ชม จะมีน็อตให้เราถอด หนึ่งตัวสองตัวนะฮะ แล้วเราก็ถอดท่อออกได้เลยครับ เห็นไหม อืม ประเด็นคือมันหมุนไหม น็อตตัวนี้น่าจะเชื่อมอยู่กับตรงนี้เราก็เลยหมุนได้ แต่ถ้าเป็นน็อตฟรีแล้วก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งมาจับไว้ เห็นไหม อืม
เหมือนขูดทองเลยอะ <laughs> อะไรนะ แผ่นขูดทอง
C
มียี่ห้อด้วย
L C M I M U เดี๋ยวอะไรมาเช็ดกับที่ Z C Move Move Fuel F L E R คืออะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร ใครอยากได้ inbox ได้นะฮะ ใครอยากได้ inbox นะฮะ ท่อลั่นๆนะ ข้างในเป็น ข้างในเป็นอะไรวะ ข้างในเป็นท่อตรง
รถที่ไม่มีท่อไอเสีย จะดังมากไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย ด้านนี้ว่า ถ้าเป็นด้านนี้มันจะลงพื้น
ไหน อ่า
อีกด้านนึง ด้านนี้มันก็จะขึ้นมา ให้ไว้ มันสั้นไปนิดหนึ่งอ่ะ ดูก่อนว่าสุดหรือยัง ฝั่งนี้สุดแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องไขให้สุด เสร็จแล้ว ตัวนี้ของ บี โอ มันจะสั้นไปของ Amaze มันจะยาวหน่อยนึง ผู้ชมดูนะ เนี่ย มันลังไง มันลังมาทางนี้ มันต้องตรงๆมาทางนี้ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ใช่อย่างนี้แหละ
เสร็จแล้ว
โอเคนะ เสียงนี้แม่บ้านชอบ เมียชอบแต่ผัวไม่ชอบนะ เงียบแล้ว เดี๋ยวเราไปวิ่งดู ก็ลองวิ่งดูนะ ได้